เมื่อวานนี่ไปหาขี้ไส้เดือนได้ไส้เดือนตัวน้อยๆก็เลยมาเซอลองเบิ่งครับคิดว่าต้องเป็นปลาละมันเตียงตึบตึบเนี่ย โอ้เลิกแท้นี่ ปลาปลาพี่น้องนั่นดิโอ้โหตัวงามอยู่นี่เป็นไม้ลำปอมันมุดน้ำสนะก็เลยจะพาพี่น้องลงไปรุ่นเบิ่งว่ามันละยังบ่รุดแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง โอ้โหยังยังยังพี่น้อง นี่นะครึ่งนึงเนี่ยโอ้ยสอบเลยเห็นปลาเอ็นกุดโกงแต่ละรอบครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมพ่อน้อยซอยเดิมเอามายามเบ็ดคือเก่าละครับ เสือเบ็ดไว้หนองกุดโกงครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน เมื่อวานนี่ไปหาขี้ไส้เดือนได้ไส้เดือนตัวน้อยๆก็เลยมาเสือลองเบิ่งครับไส้เดือนมีทันได้ใหญ่ดอก จักละถือมีถือดอกครับเบ็ดไม้ลำปอโอ้ยุงกระไร ได้ยากันยุงมานำเลยลืม เดี๋ยวทายากันยุงก่อนเด้อพี่น้องกระชั้นมีได้ยุงหลายคักครับอยู่หนองกุดโกงนานี่ จากยาไปเลยดอกลูกสาวแต่งไว้เฮิน ทากันยุงเมื่อวานตอนออกมาซื้อกับทาเออรู้สึกว่าได้ผลส่วนมากมันมากัดแถวก้านคอนแหละครับพี่น้อง เขาว่าส่วนอื่นเราก็นุ่งเสื้อผ้าเสื้อไปตามเสื้อผ้านำ มันได้กินแล้วมันก็มีมาคือครับพี่น้อง ไปะพี่น้องบ้านนี้ลงไปรุ่นนำกันเด้อครับ ทะเลวถุงอยู่แล้ว จักละทึมีทึครับถ้าไปยามถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องไปรุ่นนำเดียวครับ เสียงป่าบอน เจ้าว่าฝนจะตกละป่าสีห้าวๆครับมื้อนี้ ป่ะพี่น้อง เสียงนกฮ้องแซวๆครับบรรยากาศตอนเช้าๆโอ้มันบอนอยู่คนท้อครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศสักหน่อยหนึง ป่าเป็นสีห้าวๆอยู่มองนี้เจ้าว่าฝนจะมาสนมมื้อนี้ ฟ้ากับสีมืดครึ้มจังหน่อย ต้องไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง เสือเบ็ดไม้ลำปอครับ น้ำเฮาวังยาก็พอดีได้ครึ่งหนองครับมีเต็มซ้ำดอก พอดีน้ำยังมันโอยลงก่อน หลังนี้ไม่ลำปอจมน้ำเลยเด้อครับพี่น้อง ยังบ่เนาะพี่น้องนี่นะ เห็นแต่ปลายไม้ลำปอแก่แดอยู่ เกี่ยวลุมอุ้มแต่คือมีติงมีหนิงไปเลยครับพี่น้อง ยังบ่เนาะพี่น้อง ธรรมดาติงยนหยานหยานมีคือด้วยนี่คันเป็นทรงนี่ เบาเวงเวงขึ้นมา โอ้พี่เด้ล่ะ ตายคอรอโอ้ย ตายครับพี่น้อง ถืออยู่ปลาคอครับ ถือปลาคอตัวนึงหลานฮีเด้ ตายคอรอ <laughs> ตัดหญ้าแต่เช้าแต่หลาน แต่ว่ากำลังมายามนี่ละเห็นปลาคอตัวนึงผัดตายซ้ำหลังนี่เป็นอะไรเนาะเบิ่งหลังนี้กัน เดี๋ยวค่อยพดเอา โอ้หลังนี้มีคือดอกพี่น้อง ไม่ลำปอลอยอองลองอยู่ ขันไม่ลำโอ้ย ปดคือตีหยุดหยุดอยู่ล่ะ ปลาเพลอล่ะเบิ่ง คือเป็นแต่ตัวมีใหญ่ ตีงพอนอมๆนี่นี่ดิ โอ้ยพี่น้องเลยปลาคอคือเดียวครับ <laughs> โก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  ตัวปลาคอเป็นแต่จะอ่อนแต่พี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยปลดเอา รุ่นนี้พอดีมกเสือพระอีตูตัวนี้ มาเบิ่งมาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้องแต่มีหัวมันห้องไปเลยครับมันดึงมีขึ้นเห็น ต้นหญ้าติงนึกๆอยู่ ถือป่าได้นี่สนะ ของยามาดึงนี่มันมีขึ้นครับมันเกี่ยวมาพี่นั่นนั่นติงนึกๆนึกๆเนี่ย หารุ่นได้อพี่น้อง คิดว่าต้องเป็นปลาละมันติงตึกตึกอยู่ ต้นหญ้าต้นนี้ล่ะ นั่นนั่นติงนอกๆไปทางนั้น โอ้เลิกแท้นี่ ปลาปลาพี่น้องเห็นดิโอ้โหตัวงามอยู่นี่ปลากาครับนะ เห็ดอ่างล่างอยู่ อืมเอาท่าอยู่คันแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง เอาขึ้นทางลัดรถบ่ กินเลิกอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเราแก้ขึ้นทางนี้ละพี่น้อง ก็เห็นปากกาตัวนึงครับเป้าหมาย พ่อน้อยก็ว่าเรามาซื้อปากกานี่แหละเห็นปากกามัน เริ่มเฮาฟังแล้วสนะ ก็เห็นปลาสามตัวปลาข้อน้อยตัวนึงกับปลาข้อตายตัวนึงกับปลากาครับ ยามมาหลายหลางเติบแล้วได้พี่น้องเลย หกจากหน่อยป่าหญ้าขาข้างหนองครับพี่น้อง ยามมาว่ามันเป็นสาวหลางแล้วเด้อนี่พี่น้อง เบ็ดไม้ลำปอครับ ก็เห็นสามตัว วานไปขุดหาขี้เดินน้อยกันนะสะดอกหาได้ปากกาปิงก็เห็นตัวนึงครับ เป้าหมายก็คือจะได้ปากกานี่แหละแต่ถือผาพอได้ก็เอาเวิดละครับพี่น้อง หลังนี้ว่ามันมีถือผถืออยู่ได้พี่น้อง ดึงขึ้นมาบางอย่างห่วย ถือตัวนี่สนะแต่ว่ามันสงสัยย่านเน่านะพี่น้อง นะ ปลาดุกครับตัวงามอยู่เด้ โอ้ เนาะ ปลานี่มันกินแต่เงินบ่พี่น้อง เน่าคักๆเป็นอันมกได้บ่เนาะ เอาไปเบิ่งซะก่อน มีได้ก็เอ็ดปลาเดะนั่นตัวปลาเดะปลาดุกน่ะมีคักอยู่บ่เนาะพี่น้อง โอ้ มีที่ออกมายามเสียตอนหัวแรงครับเสือแล้วกับมือเลย แหนกำลังตายครับอยู่กลางหนองจังน้อยกับกลางหมองได้ดอกครับบางยาโหหกครับเสือมองก็มีได้ เพราะมันหก เอาทารุ่นต่อเด้อครับพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับพี่น้องเห็นโหไม่ลำปอมันมุดเข้าไปเด้อป่าผัก แต่ก็มีหูว่า ถือให้มีถือครับพี่น้องเบิ่งสักก่อนเนาะ ทารุ่นนำกันครับ ต้นหญ้าคือมีตีง คือบ่เนาะพี่น้อง คืออยู่เลิกแท้เนาะ เปะกับเปะแล้ววะ ดกต้นหญ้าเลยแล้วรุ่นนี้ มีคือหรือมาพี่น้อง มีทันถือนะ คนละต้นบ่ โอ้มันหลุดแล้วพี่น้อง หลุดแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ ถ้ารุดหลังหน้าครับพี่น้องหลังนี่มีคือครับ มารุดหลังนี่ครับพี่น้อง เห็นหญ้าติ๋งตึกตึกอยู่ จับเบิ่งคันเบ็ดบางยาหัน มีสิทธิ์เราได้ลุ้นครับ ห้อง ห้องอยู่ไกลเติบอยู่ น้ำก็ใสติ้งลิงอยู่เด้พี่น้องเอ้ย น้ำฝนใหม่บางยา สิเลยคือมีท่านเห็นตัวปลาอยู่ น้ำใสๆนะนี่น่าจะมองเห็นนะ นั่นๆเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วปลาก้าครับ ดึงเลยละครับมันเลิก เห็นว่าพี่น้องนะตัวปลากา ดุยได้ดุยได้อยู่นี่ ตัวพวงงามๆนี่แหละครับมีไงปลาเลยครับปลากา ปลากากำลังเริ่มเข้าฝั่งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราปลดเอากันครับบานี่ มีรุดดอกปลากากินเลิกครับ คันเพิ่นได้กินเบ็ด ลุ้นต่อครับพี่น้องมาลุ้นหลังนี้ครับเหลียวลงไปแต่ไกลๆเห็นแต่ขั้นเบ็ดจมน้ำอยู่ลึกๆแต่ก็มีติงมีนิ้งดอกครับพี่น้อง เห็นไหมลำปอมันมุดน้ำสนก็เลยจะพาพี่น้องลงไปลุ้นเบิ่งว่ามันละยั่งบ่ หกเด้พี่น้องเลย คือเงียบแท้ละ เห็นน้ำใสๆเนาะนี่เลิกเติบเลยครับพี่น้อง คือบอก คือเป็นจุลุยจุลุยมาเนี่ยนี่รุดแล้วละพี่น้องเลย มีติงมีหนิงแล้วก็มีเห็น ขาวมามาบมีมีธรรมดาครับมันยังต้องขาวมามาบนะ รุดแล้วล่ะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง โอ้โหยังยังยังพี่น้อง นี่นะครึ่งนึงอยู่ ปลาเอ็นครับโอ้ยสอบเราเห็นปลาเอ็นกุดโกงแต่ละรอบครับพี่น้อง ถือปลาเอ็นครับรอบนี้ ตายแล้วครับ สัมพ่อมันดึงมุดลงเลิกแล้วแม่ ฮะแล้วพ่อมกได้อยู่แล้วครับพี่น้อง มีทันได้เน่าแล้วครับ ตัวยังแข็งอยู่ เราขึ้นไปปลดถึงโคกแล้วพี่น้อง ถึงก็เห็นปลาเอ็นตัวนึงครับ ว่ามันยังแข็งอยู่นะพี่น้องโอเคอยู่ พอดีมกหอมรุ่นนี้ เดี๋ยวขึ้นไปปลดก่อนครับบัดนี้ ยามมาจะแล้วล่ะครับพี่น้องมีท่านเห็นอีจักตัว เห็นปลาเอ็นตัวนั้นละก็แล้วเลย หลังนี้ก็ ส่งเรามีคือแล้วนี่คันเบ็ดมีจมน้ำครับพี่น้อง คำถือมันดึงเกลียวเข้าไป โอ้ไม่ลำปอสีดิกดิกนะมีความหวังอันนี้มีคือแล้วครับนี่ มิดอิ่มซิม ยังเหลือหลางเดียวครับอยู่กลท้อฮะแล้วมาจดมองเก่าแล้วครับ ถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับ ถือมีถือกับเบิดละบาทเนี่ย โอ้เสื้อลายหลางเติบอยู่ได้ครับมีสมกับเบ็ดดอกปลากระได ประกาศซอกตัวไว้นี่ซะก่อนเดี๋ยวยังค่อยมาปลด <coughs> หลังนี้ก็มีคือดอเหลียวลงไป โอ้ปลามัดน้อยคือมาซ่อกลท้อแท้มัน ฝนละตกอีหลีบ่วะ ปลากระบอนอยู่ในท่อนะครับน้ำเพิงมาวาบอยู่ ปลาเข้าไปดิ้นในท่อ แต่ก็ไม่ได้วิธีเอามันนะครับ อยู่ในนี้ละ เห็นแต่น้ำเพิงปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันเอาไปดิ้นในท่อครับ เป็ดก็มีถือแล้วครับนี่ ขั้นสายงานแล้วนี่นะ ซื้อไว้ป่าบักบุ้งนี่แหละพี่น้อง เหยื่อร้อนอยู่มีได้แนวถือ เมดแล้วครับมื้อนี้ ได้ซ้ำ เห็นแล้วครับพี่น้องปลาคอตายตัวนึงปลาดุกตัวนึง ปลาดุกก็ตาย ปลากาเนี่ยสองครับปลาเอ็นเนี่ยตัวนึง ยามแล้วแล้วพี่น้องบ้านนี้ พี่น้องชมบรรยากาศทงให้ทงนา โอ้เขางามแท้หน้าหลานเคยเท่า ในการในการเป็นตาดีเจอแท้ เข้าหน้าหวานเพิ่นครับ เขียวงามบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง เก็บเอาเบ็ดแล้วก็กลับเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องบ้านนี้ เสือตั้งหลายหลังครับพี่น้อง ได้ปลาเท่านี้ละ พอได้มกอยู่แล้วครับพี่น้องกับปลากาสองตัวพอได้ปิ้ง เอาผลงานที่ได้ครับพี่น้องเบิ่งอีกจักเถอะก่อนครับนี่นะ ผลงานมื้อนี้ครับนี่ ได้ปลา สี่ห้าตัวนี่ปลาขอน้อยตัวนึงไปเสียให้เดียวหกตัวครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวปลาโอ้ สำนี้ก็มากินเบ็ดเด้อพี่น้องเลย <laughs> ปลาเอ็นก็ได้ตัวนึงครับปลากาสองปลาดุกตัวนึงปลาคอตัวนึงจักเล็ดกินได้จังมีหรอครับพี่น้อง ก็เป็นตะเนาเด้ สอบยามแล้วมัน ส่งมีกินนะกินไม่ได้ก็ทิ่มแล้วเนาะครับพี่น้อง สวยแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับผมเดี๋ยวมื้อหน้าก็จังละ มาพาพี่น้อง มาหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ก็แล้วแต่โอกาสครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับมื้อหน้ายังพอเดี๋ยวใหม่ครับขอบคุณครับผม กลับมาบ้านแล้วครับบัดนี้